การขับเคลื่อน OTOP กันบ้างนะคะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายขับเคลื่อนการดำเนินงาน OTOP และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายทิติวัฒน์ อดิศรพันกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองพร้อมคณะ ติดตามโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรมเวชยชัย และประชุมขับเคลื่อนผลการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP ค่ะและกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีนายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP ร่วมประชุม
ทั้งนี้ค่ะที่ประชุมได้รายงานผลการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ OTOP การดำเนินการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ข้อจำกัดอุปสรรค พร้อมข้อเสนอแนะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะกล่าวชื่นชมผลการดำเนินงาน พร้อมรับข้อเสนอจากพื้นที่ไปพิจารณาในเชิงนโยบาย เพื่อผลักดันกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และโครงการ OTOP ให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ และเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมในระดับพื้นที่ต่อไปค่ะ
ไปต่อ